สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ ทำการเรียนรู้ในเรื่องของการลบจำนวนเต็มเมื่อคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของการลบจำนวนเต็ม ซึ่งการลบจำนวนเต็มนะคะ เราจะอาศัยการเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ ตัวตั้ง ลบตัวลบนะคะ จะเท่ากับ ตัวตั้งของเรานะคะ ยังคงเหมือนเดิมนะ ตัวตั้งของเรายังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วมาบวกด้วยอะไร บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเอง ถ้าเกิดว่าการลบเลขโดยปกติของเราแล้ว ถ้าตัวตั้งของเรามีค่ามากกว่า นักเรียนก็ลบกันเลขได้ปกติได้เลยนะคะ อย่างเช่น9ลบ4อย่างเงี้ย9ลบ4 9ลบ4ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ9ลบ4ก็ได้เท่ากับ5ใช่ไหม นักเรียนก็สามารถลบได้โดยปกติได้เลย แต่ทีนี้ในระดับชั้นมัธยมของเรานะคะ นักเรียนจะเจอตัวเลขที่ <coughs> ค่อนข้างที่จะ หุยคุณครูหนูไม่เคยเจอมาเลยค่ะ อย่างเช่น9ลบ12 9ลบ12 นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งของเราเป็นยังไง ตัวตั้งของเราน้อยกว่าตัวลบเนาะ บางคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็อาจจะคำนวณได้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของคณิตศาสตร์มากเท่าไหร่อะเดี๋ยวนักเรียนมาดูเนาะว่าเราจะหาคำตอบนี้ได้อย่างไรนะคะ นักเรียนจะต้องฝึกฝนเนาะ ฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะเกิดความเชี่ยวชาญเองนะคะ9ลบ12 9ลบ12 ก่อนอื่นให้หนูเปลี่ยนรูปก่อนนะคะ ก็จะเป็นโจทย์เป็นอย่างนี้เนาะ9ลบ12 หนูก็เปลี่ยนเป็น 9 ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตัวนี้เป็น เครื่องหมาย บวกนะคะ บวกด้วยอะไร บวกด้วยจำนวนตรงกันข้าม 12 จำนวนตรงกันข้ามของ 12 ก็คือลบ12 นั่นเอง อันนี้ก็จะได้เป็น 9 บวกกับลบ12 เมื่อนักเรียนได้แบบนี้เสร็จ เราก็จะมาอาศัยนิทานของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ที่เราได้เรียนกันมาเมื่อ คลิปที่แล้วเนาะ จะเห็นว่าเป็นยังไงคะ 9 บวกกับลบ12 เป็นยังไง พวกเป็นยังไง เหมือนกันหรือต่างกัน จะเห็นว่าเป็นพวกยังไงคะ พวกตรงข้ามกันหรือพวกต่างกันเนาะ เราก็จะมาทำการต่อสู้กันโชะเชะโชะเชะค่ะ สุดท้ายแล้วใครจะชนะ ฝั่งไหนที่มีจำนวนพลกำลังพลมากกว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งชนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวละครของเราออกมาเลยนะคะ 9 นี้คือนักรบชายที่เป็นจำนวนบวกเนาะ มีอยู่ 9 นาย ส่วนลบ 12 คือนักรบหญิง มาแล้วเราจะมาต่อสู้กัน มีอยู่ 12 นาย มา โจ๊ะเชะ มาเป็นเหตุการณ์มาผนวกเข้าด้วยกัน เราก็จะทำการต่อสู้กัน โชะเชะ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 ตัดไป ตัดไป3 1 2 3 นาย ตัดออก 1 2 3 1 2 3 สุดท้ายแล้วเราจะเหลือกำลังพลที่เป็นนักรบหญิงที่เป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบคะจำนวนเต็มลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ ลบอะไรคะลูก ลบอะไรเอ่ย ลบ 3 นั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ของเราคือลบ3 9บวกลบ12คือลบ3เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปอีก ตัวอย่างต่อไปเป็น9ลบลบ12 9ลบลบ12เฮ้ยทำยังไงอะครู ถ้านักเรียนมองภาพอย่างนี้นักเรียนมองภาพไม่ออกใช่ไหมให้หนูเปลี่ยนรูปก่อนค่ะลูกเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของการบวกอันนี้ก็จะเป็น9ลบลบ12จะได้เท่ากับตัวตั้งเหมือนเดิม9เปลี่ยนจากลบตัวนี้เป็น บวกนะคะบวกด้วยอะไรจำนวนตรงกันข้ามของลบ12คือ12นะคะก็จะเห็นว่า9บวก12นักเรียนจะหาในรูปนี้นักเรียนจะหาง่ายกว่าใช่ไหมคะ9บวกด้วยลบ12จะเห็นว่ามันเป็นจำนวนเต็มยังไงเต็มบวกเหมือนกันเป็นพวกเดียวกันเราก็มาอาศัยตัวละครของเราเลยมีนักรบชายอยู่9นาย มาบวกกับนักรบชายอีก12นายเป็นยังไงพวกเดียวกันใช่ไหมกำลังของเราจะเสริมกันใช่ไหมคะเอา9มาบวก12ได้เลยได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก9บวก12ได้เท่ากับ21นั่นเอง จะเห็นว่าเริ่มง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม ต่อไปเรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยตัวอย่างที่7อุ๊ยโจทย์เป็นลบ9ลบ12อุ๊ยครูคิดยังไงอะรู้สึกจะ หนูคิดไม่ออกอะถ้าหนูมองภาพอย่างนี้หนูยังมองไม่ออกใช่ไหมคะลูกให้ลูกเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนรูปก่อน9ลบ9ลบ12ใช่ไหมคะลบ9ลบ12ให้หนูเปลี่ยนรูปก่อนค่ะลูกตัวตั้งของเรายังคงเหมือนเดิมคือลบ9เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นบวกบวกด้วยอะไรเอ่ยบวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามจำนวนตรงกันข้ามของ12คือลบ12นั่นเองนะคะหุยลูกสาวลูกชายจะเห็นว่าเป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงคะ พวกเป็นยังไงเป็นพวกลบเหมือนกันเลยทั้งสองเลยทั้ง9แล้วก็12ต่างก็เป็นพวกลบ ตัวละครของเราออกมา ตัวละครของเราคือนักรบหญิงนะคะ มีอยู่ 9 นาย มาบวกกับนักรบหญิงเหมือนกัน เป็นพวกเดียวกันนะคะ มาบวกกันเป็นยังไง กำลังของเราเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นเนาะ มันมาบวกกันก็จะเห็นว่าคำตอบข้อนี้ของเราเป็นบวกหรือลบคะลูก คำตอบข้อนี้ของเราเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นลบเท่าไหร่คะ มีอยู่ 9 นายมีอยู่ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21คำตอบข้อนี้คือนักรบหญิงของเรา 21 นายนั่นเองตอบลบ 21 นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 8จงหาผลลัพธ์ของลบ9ลบลบ12หุยครูดูสิหนูจะหาคำตอบได้อย่างไรอย่าเพิ่งตระหนกตกใจไปนะคะลูกนะให้หนูเปลี่ยนก่อนค่ะ เปลี่ยนรูปก่อน ก่อนอื่นให้หนูเปลี่ยนรูปก่อนนะคะ ได้เป็นลบ9ลบลบ12ลอกโจทย์ก่อนนะคะคนดีก็จะได้เป็นลบ9เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตัวนี้เป็นอะไรคะลูก เป็นบวก บวกด้วยอะไร บวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามของลบ12ก็คือ12นั่นเอง ทีนี้ลูกสาวลูกชายจะเห็นว่าเป็นยังไงคะ เครื่องหมายเป็นยังไง ต่างกันแล้ว เป็นพวกที่ต่างกัน เรามีจำนวนเต็มลบคือลบ9ตัวละครของเราจำนวนเต็มลบคือนักรบหญิงนะคะ มีอยู่9นาย ต่อไปมาบวกกับตัวละครนักรบชายของเรานะคะ คือจำนวนเต็มบวกมีอยู่12นาย ใครพวกเยอะกว่า นักรบชายใช่ไหม นักรบชายจะต้องชนะแน่นอน นักเรียนก็ทำการต่อสู้กัน โชะเชะสู้ไปทีละ3เลยสู้3โชะเชะสู้3โชะเชะสู้3จะเห็นว่าเหลืออะไรเอ่ย เหลือนักรบชายซึ่งเป็นบวกใช่ไหมคะ อยู่เท่าไหร่คะ อยู่3นาย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กล่าวได้ว่าลบ9บวก12ได้เท่ากับ3นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้าง ลูกสาวลูกชายรู้สึกว่ามันจะดูง่ายขึ้นไหม ถ้านักเรียนเปลี่ยนรูปนะคะ ถ้าเปลี่ยนรูปแล้วรู้สึกว่าจะง่ายขึ้นเนาะ เนื่องจากว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมองภาพไม่ออก นักเรียนก็มองเป็นภาพการ์ตูนก็ได้นะคะ เราเอามาต่อสู้กัน โจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊โจ๊ะเจ๊สุดท้ายแล้วใครจะหักล้าง ใครจะชนะ ใครจะอะไร เนาะ ทีนี้ในเรื่องของการลบนะคะ นักเรียนจะอาศัยอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปของการคูณของเครื่องหมายนั่นเองนะคะ ก็คือลบมาคูณกับลบเป็นอะไรคะลูก เป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นรูปนี้ก็คือเป็น9บวก เอ้ยไม่ใช่ ลบ9นะคะ ลบ9บวกกับ12ก็จะได้เป็นรูปเดียวกันนะคะ แต่ที่ณที่นี้คุณครูขอ ขอสอนนักเรียนเป็นแบบตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกกับจำนวนตรงกันข้ามเนาะนักเรียนเพื่อที่นักเรียนจะได้มองภาพให้ง่ายขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนเชี่ยวชาญและช่ำชองแล้ว นักเรียนค่อยมองเป็นภาพที่เป็นการคูณกันของเครื่องหมายนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับในเรื่องของการลบก็คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวฝากไปทบทวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามีต่อกันอีกคลิปนะคะ